น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนทรงบูนะคะ ตัวเหลือหนึ่งเซนแล้วก็ไว้หน้ากลม เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
น้องมีปัญหาเรื่องผิวหนังนะครับ เห็นตรงใบหูนี่ไหม น้องจะมีปัญหาบางจุดนะ เดี๋ยวโกนขนสั้นเสร็จแล้วเราจะได้ดูว่า มีปัญหาที่ผิวหนังจุดไหนอีกบ้างนะครับ ตรงนี้เป็น
ดูช่องหูดิ
เป็นที่หูแล้วหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวจะบอกเจ้าของไว้นะ
ช่อง โอเคเออเก็บแล้ว
ตัดขนสั้นลดความอับชื้นนะครับ น้องจะได้รักษาหายไวขึ้นนะครับ จะได้ไม่เป็นเชื้อรานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างอาบน้ำตัดขนตัวสั้นแล้วก็ไว้หน้ากลมให้กับน้องแมวนะครับ เพื่อลดความอับชื้นที่ผิวหนังและขนสาเหตุของการเกิดโรคผิวหนังนะครับ น้องจะมีลักษณะของเชื้อราที่ใบหูนะครับ เห็นไหมที่ขน ร่วงออกไปนะครับ เป็นทั้งสองข้างเลยนะ
ที่หางด้วย
การตัดขนสั้นก็เพื่อที่จะ ลดความอับชื้นนะครับอ๋อนี่ที่ช่างบอกที่ปลายหางก็เป็นนะครับ จะการตัดขนสั้นอาจจะช่วยลดความอับชื้นที่ผิวหนังและขนนะครับทำให้เกิด ที่ความอับชื้นทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็สาเหตุของโรคเชื้อรานะครับ เราก็เลยตัดขนสั้นให้เพื่อที่จะดูแลง่ายนะครับ อาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงในข้อดีของทรงขนสั้นนะครับ แล้วก็ในช่วงอากาศร้อนๆนะ จะได้ลดการหอบ เพราะว่าทรงขนสั้นเนี่ยการระบายความร้อนจะได้ดีขึ้นด้วยนะครับ การลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมความชื้นที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณมากครับ ช่างลูกตาลคนสวยตัดแต่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูกลับบ้านได้